พร้อมมาก ไปดูชมหน้าของน้องก๊อตและน้องบาสกันค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วน้องก๊อตน้องบาสครับ
เฮ้
โอ้
เฮ้
เฮ้ย มาอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
นี่นี่นี่ให้มันให้เขาอยู่ข้างกันให้เขาอยู่ข้างกัน
เดี๋ยว
นี่ไง
วันนี้มาโฉมใหม่จริงๆฮะ
ใช่
หาไม่เจอเลยว่าไปไหนอ๋ออยู่ในนี้นี่คือเกมอะไรฮะยุ้ย
เกมนี้ชื่อเกม Bubble Ball ค่ะ คุณผู้ชมคะเราทวนกันก่อนนะคะ แข่งไปแล้ว สาม วันคะแนนนะตอนนี้เนี่ยน้องก๊อตนำน้องบาสอยู่สามต่อหนึ่ง
ครับ สามหนึ่งนะฮะ
แต่วันนี้เดิมพันสูงมากค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครชนะจะเก็บ สาม แต้ม
เก็บสามคะแนน
ถูกต้อง
ชนะได้สามเสมอได้หนึ่งคะแนนนะฮะแพ้ไม่มีแต้มนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าน้องบาสอยากจะแซงน้องก๊อตกลับมาต้องชนะเท่านั้นในวันนี้ครับสำคัญมาก
ใช่ นี่คือเกม Bubble Ball นะคะ เล่นเป็นทีมโดยใส่ชุด Bubble Ball แบบนี้
ครับ
เล่นฟุตบอลวันนี้และมีเวลาให้ครึ่งละ
แบบนี้
สอง นาทีค่ะ เหมือนเล่นเกมฟุตบอลปกติคุณผู้ชมคะ
อืม
จบเกมใครทำสกอร์เยอะกว่าได้ไป สาม คะแนนเสมอได้ไป
ครับผม
หนึ่ง คะแนน ผู้แพ้ไม่มีคะแนนนะคะอ่า
และถ้าจะเล่นกันสองคนนะฮะกลัวว่าจะสนุกไม่พอฮะ
ก็ดอกแล้ว
เรายังมีเซเลบที่มาช่วยเล่นเกมวันนี้ด้วยนะครับมาร่วมเล่นเกมกับเราครับเป็นเซเลบวงการฟุตบอล
ใช่แล้วค่ะ ทั้งสองหนุ่มนี้นะคะ เป็นกองหลังของทีมสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ปรบมือต้อนรับพวกเขาด้วยนะคะ เดชาซาดีและเอกนัทคงเกตค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวฮะ
นี่แหละ
ตอนนี้เราไม่รู้จะยืนตรงไหนเลยนะฮะ
ไม่หนูพี่ยืนฝั่งน้ำเงินหนูยืนฝั่งนี้
เหมือนเหมือนคน รู้เลยฮะที่เขาบอกว่าไม่มีที่ยืนในสังคมเป็นยังไง
เฮ้ยไม่ใช่ขนาดนั้นสิ
อ๋อ โอเคฮะ
อบอุ่นอบอุ่นตอนนี้ถามความพร้อมก่อนเลยสีแดงพร้อมไหมคะ นี่เลยเดชานะคะกับทางน้องก๊อตเนี่ยจะอยู่กลุ่มสีแดง
ครับ เอาละครับ
ส่วนสีน้ำเงินนั้นจะมีทางเอกนัทนะคะแล้วก็น้องบาสนั้นอยู่ทีมเดียวกันนั่นเองค่ะ
นี่เลยฮะเอกนัทกับน้องบาสนะฮะมาตรงนี้เลยครับ
เอาล่ะสีน้ำเงินพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมฮะสีน้ำเงิน
ถ้าพร้อมแล้วนักกีฬาประจำที่ค่ะ
ไปเลยครับลุยเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่เริ่มเกมยังไม่เริ่มเกมยังไม่เริ่มเกม
ไม่เริ่มเกมนะ
เรามีเวลาให้ครึ่งละสองนาทีและนี่เป็นครึ่งแรกของการแข่งขันเกม Bubble Ball ค่ะ
ครับ ครับเอาละครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ครับ อ้าวเริ่มก่อนนะ
เอาละค่ะ
นี่ครับ การทีมเวิร์ก
โอ้ยนี่เอกนัทคว้าบอลมาก่อนส่งให้บาสบาสบอกไม่ยอมไม่ยอม เอกนัทเลี้ยงไปใหม่เลี้ยงไปใหม่ส่งให้บาสแล้วยังไงอ้าว
ไปครับ
สีแดงนำก่อนหนึ่งศูนย์
สีสีแดง นำไปแล้ว
โอกาสจากของน้องก๊อตนะคะเอาละค่ะยังมีเวลาอยู่ยังมีเวลาอยู่
เอาละครับ มาเลยครับเอาบอลออกมาออกไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยแล้วกันครับอ่าเริ่มเลยครับต่อเลย
ออกไม่ได้
ไปเลยพี่ไปเลย
เอา bubble ball ชนได้นะชนได้นะบักกันได้นะชนกันเลยชนได้
เฮ้ย
เอา คนได้ อ้าวเอกนัทเลี้ยงมา เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่างนี้ไม่ได้ลุกขึ้นมา
เดี๋ยว
ลุกไม่ได้ อ๋อลุกไม่ได้เอา
ลุกไม่ได้ อ้าว
เอา
นั่งอย่างนี้ใครจะยิงเข้า
เอาเล่นต่อครับ
เอามาเริ่มต่อเลยค่ะ
อ่า
ยิงไปไปขาเอกนัทเอกนัทส่งให้น้องบาสน้องบาสมาเอาไปขาเดชาเดชามาเอาเอกนัทสกัดออกไปโอ้โห
อ้าว
ออกมาค่ะ
ออกฮะ
ตอนนี้ใกล้ตอนนี้นาทีครึ่งแล้วค่ะนาทีครึ่งแล้ว
อ้าวหนึ่งต่อหนึ่ง
เฮ้ย แพ้กัน
แขนติด แปะมือไม่ได้เอาละครับหนึ่งต่อหนึ่งครับครึ่งแรกนะครับเหลือสิบวินาทีสุดท้ายเขาดาวพร้อมกันครึ่งแรกนะครับสิบ
เก้าแปดเจ็ดหก
เก้า
ห้า สี่ สามสอง
หนึ่ง สิบอ้าวหมดเวลาครึ่งแรก
เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดครึ่งแรกแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวฮะเดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
จบครึ่งแรกแล้วเดี๋ยวมีครึ่งสองต่อนะฮะครึ่งหลังรออยู่
นี่เราก็ไม่คิดว่าแขกรับเชิญเราจะจริงจังขนาดนี้
อ้าวจบครึ่งแรกสกอร์เท่าไหร่ฮะ
สกอร์เสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่งค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวขอถามก่อนเอาขยับมาขยับโอ้โหโอ้โหอ่าค่อยๆเดินมาค่ะพวกคุณ
อ่ามามามาค่อยๆมาฮะ
บาสไหวไหมลูก
ไหวครับ
ไหวนะเสียงดูไม่
อ่าไป
เป็นยังไงบ้าง
เหนื่อย
เคยเล่นไหมไม่เคยเล่นเลย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเล่นนะ
เออสนุกไหมฮะ
สนุกดี
ตอนนี้นะฮะสองคนนี่ทำประตูเองด้วยนะครับ
ใช่
ป๊อตหนึ่งบาสหนึ่งนะฮะ
อ่า
เสมอหนึ่งหนึ่ง
ทีนี้แหละเดี๋ยวครึ่งหลังอีกสองนาทีแต่ทีนี้แหละสลับข้างกันนะคะสลับข้างกันค่ะเริ่มครึ่งหลัง
ครับ ครับ ตามกติกาฟุตบอลครับ
สลับข้างกัน
สีน้ำเงินนะครับจะไปอยู่ฝั่งนู้นสีแดงไปอยู่ฝั่งนี้ครับ
เดี๋ยว
อ้าว
เดี๋ยว นี่คนเล่นไม่กลัวเลยนะ
เออ
นี่กองหลังไทยลีกนะเนี่ยเออ
เอาเลยฮะมามา
เอาละค่ะ เช่นเคยนะคะมีเวลาสองนาทีสำหรับครึ่งหลัง
เอาละครับเครื่องหลังเตรียมพร้อมนะฮะ เตรียมพร้อม ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ เฮ้ย อ้าว เข้า
น้ำเงินหนึ่งสองหนึ่
เอาเอาเอา ครับ ตอนนี้
สีน้ำเงินนำสองหนึ่งค่ะ
สีน้ำเงินนำสองหนึ่งแล้วนะครับ
เอา เอาแล้ว
เอาละครับเอาละครับ
เฮ้ยถ้าคุณจะยืนอย่างเงี้ยไม่ได้เราต้องไปบัมเราต้องไปบัมเราอย่าไปยอมเราอย่าไปยอมน้องก้อนเราอย่าไปยอมมาแล้วตอนนี้บอลอยู่กับเอกนัทเอกนัทส่งให้บาสอีกครั้งหนึ่งแล้วตะก๊อตไม่ยอมเดชาส่งให้ก๊อตไม่
ไป อัดกันดิอัดกันอัดกัน เอ้ ย
โอ้เฉียดเสาออกไป มาใหม่ค่ะเอกนัทมาแล้วและอยู่กันไม่ได
อ้าว้ อัดกันเยอะๆฮะอัดกันเยอะ
ตอนนี้เวลาผ่านไปหนึ่งนาทีสุดท้ายมีพลังใส่ไปให้หมดบัมกันเลยอย่าไปยอมอย่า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 ยอมโอ้ย
ๆนาทีสุดท้ายนะครับ โอ้
โอ้ย
ย
พี่แกสกัดผมก็เป็นกองหลังนะเนี่ยเอามา ตอนนี้สามสิบวิสุดท้ายไม่มีอะไรจะเสียแล้วเลย
นี่โอ้โหโอ้ลีลาอ้าว นี่โอ้โหโอ้ลีลาอ้าว อ้าว หนึ่งต่อหนึ่งอ่าสองต่อสองนะครับตอนนี้
สองต่อสองค่ะจบออกมาสกอร์จะเป็นอย่างไรเอาแล้ว
สูสีมากๆสองประตูต่อสอง เหลือกี่นาทีเหลือกี่วินาที
ตอนนี้เหลือเวลาสิบวิสุดท้าย
อัดกันให้เต็มที่
นับกันดังๆนับกันดังๆสิบ
เก้า
เก้า แปด
แปด
เจ็ด
หก
หก ห้า
ห้า สี่
สี่
สาม
สามสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งเป๊ะเป๊ะ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถอยมาก่อนถอยมากันทั้งหมดเลยค่ะประจำทีมประจำทีมประจำทีม
ประจำทีมนะมาโอ้โห
นี่เล่นจะบอกว่า
อาสีน้ำเงินมาทางไหนทางนี้ฮะ
เราก็ไม่คิด
ครับ
ว่าเซเลบดารากับเซเลบฟุตบอลเราจะจริงจังกันขนาดนี้ โอ้ยเดี๋ยวถามถามทาง
โอ้ เวอร์
แต่
เวอร์เอาแต่
แต่ว่า โอ๊ยตายพอคุณเลย
เอาผมยืนประคองให้แล้วกันนะ
ถามเซเลบฟุตบอลก่อนเลยปกติ
ครับ
คุณเล่นฟุตบอลแต่วันนี้คุณใส่ bubble ball แล้วเล่นบอลด้วยมันต่างเล่นบอลปกติทั่วไปไงคะเดชา
มันเล่นยากมากเลยครับ มันเหมือนมีอะไรมากันตลอดเลย
เฮ้ยนี่เขาสกัดไปหลายลูกนะสมกับเป็นกองหลังนะ
เอ อ กองหลังนะฮะอ่ะทางนี้บ้างฮะเอกนัทเป็นไงฮะ
เออ
ยากเหมือนกันครับ เวลาเข้าสกัดเนี้ยมันมีอะไรมาบังครับทำให้เล่นยาก
อ๋อ
ขาขาเรามันไปได้สุดแค่ไหนฮะเอาเอาขึ้นมาให้ดูหน่อยได้ไหม
เขาตัวสูงไงเอก
เออ
เอกนัทไม่น่าห่วงเท่าคนข้างๆคุณหรอก
นี่ฮะ
ข้างๆคุณน่าห่วงกว่าเยอะ
เป็นไงฮะ เอ้าเป็นยังไง
เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ดูดูขาเอกนัทนะคะเอาบ้าสดูขาบ้าสดูขาบ้าส
ครับ
ดูขาดูขา
โอ้ เออ
อ่า แล้วที่ยิ่งกว่า
เออจริงๆด้วย
เวลาเขาดีใจกันนี่ก็งงจะดีใจทำไมเวลาก็มีแค่สองนาทียังจะไปดีใจกันอีก
และดีใจนี่คือจะพยายามเอามือแปะมาเอกนัทแขนเขาก็ยาวเขาติดไงเขาเอาขึ้นไม่ได้ เอ
เป็นยังไงบ้างก๊อตเหนื่อยไหม
อ เหนื่อย เหนื่อยไม่เหนื่อยกล้องซูมมาฮะดูเหงื่อ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
เหงื่อด้านนี้
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
เออ อ่ะเป็นไงบ้างฮะ
สบายดีครับ
สบายดีนะ
อ่า
สบายสบายและสุดท้ายคู่นี้อุ้ยสมศักดิ์ศรีมากเสมอกันไปสองสองค่ะ
สองประตูต่อสอง
เพราะฉะนั้น
ทำให้จบเกมนี้นะครับบวกเพิ่มกันอีกคนละหนึ่งคะแนนครับผม
ใช่แล้วค่ะน้องก๊อตจะเป็นสี่คะแนนในขณะที่น้องบาสจะเป็นสองคะแนนนั่นเองนะคะอ่า
นี่แหละ วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะฮะบอกเลยว่าคะแนนอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะต้องมาตัดสินกันในวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายวันศุกร์นะครับ
ถูกต้องแล้วนะคะติดตามของเราในช่วงเซเลบฟุตบอลของ football focus ของเรานะคะส่วนช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวมาลุ้นกันต่อนะคะกับของรางวัลหลายล้านบาทจากเราค่ะ
ครับ